สวัสดีครับผมบอย BORN TO BEER นะครับผมจากกระแสปลดล็อกการทำคราฟต์เบียร์ของชาว homebrew ที่ผ่านมานะครับก็อาจจะทำให้เพื่อนๆหลายคนเริ่มที่จะสนใจอยากจะศึกษาเรื่องการทำคราฟต์เบียร์ขึ้นมาบ้างนะครับผมก็มีเพื่อนๆสอบถามกันเข้ามาหลายคนนะครับว่าถ้าอยากทำคราฟต์เบียร์เนี่ยจะต้องใช้อุปกรณ์อะไรบ้างนะครับจริงๆเมื่อประมาณ 2 ปีที่แล้วผมเคยรีวิวอุปกรณ์การทำคราฟต์เบียร์ให้เพื่อนๆดูไปแล้วรอบนึงนะครับผมอันนั้นก็จะเป็นอุปกรณ์แบบง่ายๆนะครับแต่เมื่อเวลาผ่านไปนะครับอุปกรณ์การทำคราฟต์เบียร์เนี่ยก็มีการพัฒนาหรือว่า develop ขึ้นมานะครับก็เพื่อที่จะให้เราสามารถทำคราฟต์เบียร์ได้ง่ายขึ้น แล้วก็สามารถควบคุมคุณภาพของเบียร์ได้ดีขึ้นนั่นเองนะครับผมยกตัวอย่างวันนี้นะครับผมได้เซตอุปกรณ์การทำคราฟต์เบียร์จาก WAS Homebrew Shop มานะครับอันนี้เป็นเซต Ultimate Homebrew Kit นะครับเขาบอกว่าถ้าใช้เซตนี้คุณภาพหรือผลลัพธ์ที่ออกมาเนี่ยจะเปรียบเสมือนเรายกร้านคราฟต์เบียร์มาไว้ที่บ้านว่าอย่างนั้นเลยนะครับผมโอเคส่วนวิธีการใช้งานอุปกรณ์ทั้งหมดนี้จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูนะครับ อันดับแรกเดี๋ยวเรามาทำการ mashing นะครับ process การ mashing ก็คือการเปลี่ยนแป้งให้เป็นน้ำตาลนั่นเองนะครับสิ่งที่เราจะต้องเตรียมอย่างแรกก็คือเตาแก๊สนะครับผมอันนี้ไม่ได้มีมาในชุดนะครับเราต้องเตรียมเองนะครับผมสิ่งที่เขาให้มาใน process นี้ก็จะเป็นหม้อ stainless steel นะครับตัวนี้ขนาด 30 ลิตรนะครับผมมาพร้อมฝาปิดนะครับแล้วเขาก็จะให้ตัวตะกร้ากรองมอลต์มาด้วยนะครับในขั้นตอนนี้เราจะต้มน้ำ 20 ลิตรให้ได้อุณหภูมิ 75 องศานะครับแล้วเขาก็จะให้ตัวเทอร์โมมิเตอร์เพื่อวัดอุณหภูมิน้ำมาด้วยนะครับผมเทอร์โมมิเตอร์นี้จะมีสเกลอยู่ที่ 0 ถึง 110 องศาเซลเซียสนะครับหลังจากอุณหภูมิน้ำอยู่ที่ 75 องศาแล้วก็ปิดเตาแก๊สแล้วก็ใส่มอลต์ลงไปนะครับผมเบียร์ที่ผมเลือกมาทำให้เพื่อนๆดูวันนี้เป็น American Pale Ale นะครับซึ่งเป็นชุด kit จาก WAS Homebrew Shop เช่นกันนะครับผมใส่มอลต์ลงไปในตะกร้าแล้วก็ค่อยๆคนนะครับค่อยๆใส่แล้วก็ค่อยๆคนนะครับผมมอลต์จะได้ไม่จับตัวกันเป็นก้อนนะครับระหว่างนี้เราก็จะเช็คอุณหภูมิไปด้วยนะครับเราก็จะคนจนกว่าอุณหภูมิจะได้อยู่ที่ 67 องศาเซลเซียสนะครับผมจากนั้นก็จะปิดหม้อเก็บไว้ 1 ชั่วโมงนะครับในระหว่าง 1 ชั่วโมงทุกๆ 15 นาทีนะครับให้เช็คอุณหภูมิครั้งหนึ่งนะครับถ้าอุณหภูมิตกก็ให้เร่งไฟขึ้นมานะครับแล้วก็ทำการคนมอลต์ด้วยนะครับผมเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการเปลี่ยนแป้งให้เป็นน้ำตาลได้ดีขึ้นนะครับ หลังจาก mashing จนครบ 1 ชั่วโมงแล้วนะครับเราก็จะทำการเปิดเตาแก๊สนะครับแล้วก็จะยกตะกร้ามอลต์ขึ้นมานะครับในขั้นตอนนี้เขาก็จะมีอุปกรณ์ตัวหนึ่งซึ่งหน้าตาคล้ายๆกับกระมังเจาะรูนะครับอุปกรณ์ตัวนี้จะช่วยให้ตะกร้ามอลต์วางอยู่บนหม้อต้มได้นะครับขั้นตอนนี้อาจจะต้องออกแรงนิดหน่อยนะครับผม ขั้นตอนต่อมาก็จะทำการ sparge นะครับก็คือการล้างพวกเศษน้ำตาลที่ยังติดอยู่กับกากของมอลต์นะครับเราจะใช้น้ำสะอาดอุณหภูมิ 75 องศาปริมาณ 10 ลิตรนะครับในการ sparge ของเราครั้งนี้นะครับผมโดยสรุปแล้วเราจะใช้น้ำทั้งหมด 30 ลิตรในการทำเบียร์ 20 ลิตรนะครับพอน้ำหยดลงหมดแล้วก็จะยกตะกร้ามอลต์ออกนะครับจากนั้นก็รอน้ำ wort เดือดนะครับน้ำที่ได้ในขั้นตอนนี้เราจะเรียกว่าน้ำ wort นะครับในระหว่างรอน้ำเดือดก็สามารถปิดฝาได้นะครับระหว่างนี้เดี๋ยวเรามาเตรียม hop กันนะครับ hop ที่เขาให้มาจะเป็น Citra 2 ออนซ์นะครับผมเดี๋ยวเราจะแบ่ง hop เป็น 3 ส่วนส่วนละเท่าๆกันนะครับก็จะได้ส่วนละ 0.66 ออนซ์นั่นเองนะครับหลังจากน้ำ wort เดือดให้เปิดฝาหม้อออกนะครับผมแล้วก็รอพักหนึ่งให้ฟองโปรตีนหายไปนะครับจากนั้นเราก็จะใส่ hop spider ลงไปนะครับผมจะทำการใส่ hop ตัวแรกลงไปนะครับ Citra 0.66 ออนซ์ใส่ลงไปในนาทีที่ 60 นะครับหลังจากใส่ hop ลงไปแล้วก็จับเวลานับถอยหลัง 60 นาทีนะครับผม ต้มผ่านไป 45 นาทีก็ใส่ hop ชุดที่ 2 ลงไปนะครับ Citra Hop 0.66 ออนซ์นะครับต้มผ่านไป 50 นาทีก็ใส่ตัว Irish Moss ลงไปนะครับเพื่อทำให้น้ำ wort ตกตะกอนนะครับผมตัว Irish Moss เนี่ยจะไปจับกับพวกตะกอนโปรตีนแล้วก็ตกลงไปในด้านล่างนะครับผมเวลาเราแยกน้ำ wort เนี่ยจะทำได้ง่ายขึ้นนะครับ ต้มผ่านไป 55 นาทีหรือ 5 นาทีสุดท้ายนะครับก็ใส่ตัว wort chiller ลงไปนะครับจะต้องบอกว่าตัว wort chiller ในชุดไม่มีมาให้นะครับทาง WAS Homebrew Shop เขาแนะนำให้ใช้อีกวิธีหนึ่งในการลดความร้อนของ wort นะครับก็คือการใช้น้ำแข็งเทลงไปในกระมังใหญ่ๆแล้วก็เอาหม้อต้มไปแช่นะครับผมซึ่งวิธีนี้ก็สามารถทำได้เช่นกันนะครับดูจะเป็นวิธีที่ basic แล้วก็ไม่ได้เสียค่าใช้จ่ายเยอะนะครับผมส่วนตัวผมมี wort chiller อยู่แล้วนะครับก็ขออนุญาตใช้ wort chiller แล้วกันนะครับผมต้มครบ 60 นาทีนะครับก็ปิดไฟนะครับผมจากนั้นก็ใส่ hop ชุดที่ 3 ลงไปเป็น Citra Hop 0.66 ออนซ์นะครับ ลืมบอกไปนะครับไม้พายที่เราใช้อยู่นี้ก็แถมมาในชุดด้วยนะครับผม จากนั้นก็จะทำการลดความร้อนของน้ำ wort นะครับผมก็จะมีถังน้ำแข็งนะครับแล้วก็จะต่อตัวสายยางเข้า wort chiller โดยการเปิดน้ำเย็นวนเข้าไปเพื่อให้อุณหภูมิของน้ำ wort เย็นลงนะครับขั้นตอนนี้อาจใช้เวลาสักประมาณ 20-30 นาทีนะครับ ในระหว่างรอน้ำ wort เย็นลงเดี๋ยวเรามาทำการปลุกยีสต์กันนะครับยีสต์ที่ผมจะใช้วันนี้เป็น Safale US 05 นะครับก็จะใช้น้ำสะอาดนะครับปริมาณ 110 ml เทลงไปในโหลที่ผ่านการฆ่าเชื้อด้วยน้ำยา Star San เรียบร้อยแล้วครับเทลงไปแล้วก็อย่าเพิ่งทำอะไรนะครับเอาฟอยล์ปิดไว้แล้วก็วางตั้งทิ้งไว้ 15 นาทีนะครับหลังจากตั้งผ่านไป 15 นาทีก็เอาขึ้นมาแกว่งนะครับผมจากนั้นก็ตั้งทิ้งไว้อีก 15 นาทีก็พร้อมใช้งานนะครับในชุด Ultimate Homebrew Kit นี้เขาก็แถมตัวน้ำยา Star San มาให้ด้วยนะครับขั้นตอนต่อมาเดี๋ยวเราจะทำการฆ่าเชื้ออุปกรณ์ต่างๆนะครับอย่างเช่นพวกถังหมัก Carbonation Cap ฝาปิดแล้วก็พวกสายยางลูกลอยตัวกรองต่างๆนะครับซึ่งอุปกรณ์พวกนี้แถมมาในชุดอยู่แล้วนะครับเราไม่ต้องไปซื้อแยกนะครับผม หลังจากเราลดอุณหภูมิของน้ำ wort ให้อยู่ที่ราวๆ 20-25 องศาเซลเซียสได้แล้วนะครับเราก็จะทำการถ่ายน้ำ wort ลงถังหมักนะครับโดยจะใช้ auto siphon ที่เขาให้มานะครับดูดน้ำ wort จากหม้อต้มลงถังหมักครับผม ระหว่างนี้เดี๋ยวเรามาตั้งค่าตัว Bowtie Spunding Valve ให้มีค่าอยู่ที่ 0 psi นะครับซึ่งตัว Bowtie เนี่ยเขาก็ให้มาด้วยนะครับส่วนวิธีการตั้งค่าตัว Bowtie Spunding Valve อย่างละเอียดเนี่ยผมเคยทำคลิปไว้แล้วนะครับเพื่อนๆก็สามารถย้อนกลับไปดูได้นะครับผม เรียบร้อยนะครับ จากนั้นผมก็จะเทยีสต์ที่เราปลุกไว้ลงไปในถังหมักนะครับ แล้วก็จะปิดฝาถังหมัก แล้วก็ติดตัว Bowtie Spunding Valve นะครับ แล้วก็จะเอาถังหมักเนี่ยเข้าไปหมักในตู้เย็นควบคุมอุณหภูมิที่ราวๆ 20 องศานะครับผม โอเค เดี๋ยวเรากลับมาเจอกันครับ หลังจากหมักผ่านไป 2 วันนะครับ ถ้าดูในถังหมักก็จะเห็น activity ของยีสต์เกิดขึ้นนะครับผม ก็จะเห็นว่ากินกันอย่างดุเดือดเลยนะครับ แล้วถ้าดูที่ตัว Bowtie Spunding Valve ตอนนี้แรงดันอยู่ที่0นะครับ เพราะว่าเรายังไม่ได้เก็บแรงดันนะครับผม หมักผ่านไป 4 วันวันนี้เป็นวันที่ 5 นะครับ ถ้าดูในถังหมักก็จะเห็นว่า activity ของยีสต์เริ่มช้าลงแล้วนะครับ ถ้าดูที่ผิวด้านบนก็จะเห็นว่ายังมีฟองอากาศอยู่บ้างเล็กน้อยนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะทำการเก็บแรงดันกันนะครับผม โดยการตั้งค่า Bowtie Spunding Valve ให้ไปอยู่ที่ 15 psi นะครับ เหมือนเดิมนะครับ วิธีการตั้งค่าผมเคยทำคลิปให้ดูแล้วนะครับผมก็สามารถย้อนกลับไปดูกันได้นะครับ หลังจากเราเริ่มเก็บแรงดันก็จะเห็นว่าเข็มที่ตัว Bowtie Spunding Valve ก็จะสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับ ตามปริมาณ CO2 ที่เก็บได้ในถังนะครับผม หมักผ่านไป 11 วันวันนี้เดี๋ยวผมจะทำการ cold cast นะครับ วัตถุประสงค์ของการทำ cold cast ก็เพื่อทำให้พวกสารแขวนลอยต่างๆ ที่ลอยอยู่ในเบียร์ตกตะกอนนะครับผม โดยวิธีการทำ cold cast ก็คือการลดอุณหภูมิของตู้เย็นให้เหลือที่ 3-5 องศานั่นเองนะครับ หมักครบ 14 วันเดี๋ยววันนี้เราจะย้ายเบียร์ลง keg นะครับ ก็ทำความสะอาดแล้วก็ฆ่าเชื้ออุปกรณ์ต่างๆ รวมทั้งถัง keg ด้วยนะครับ จากนั้นก็จะทำการไล่ก๊าซออกซิเจนที่อยู่ในถัง keg นะครับ แล้วหลังจากนี้เราก็จะย้ายเบียร์ลง keg นะครับ ก่อนย้ายเบียร์ลง keg ก็ทำความสะอาดฆ่าเชื้อพวกจุดต่อต่างๆนะครับ โดยใช้น้ำยา Star San ฉีดพ่นเข้าไปนะครับผม ในการย้ายเบียร์ลง keg ครั้งนี้เราจะทำในระบบปิดนะครับ เบียร์ที่ออกจากถังหมักลงสู่ keg เนี่ยจะไม่โดนอากาศเลยนะครับ ก็จะทำให้ไม่เสี่ยงกับการเกิดออกซิเดชันนะครับผม หลักการก็คือเราจะปรับแรงดันในถัง keg ให้น้อยกว่าในถังหมักนะครับ เพื่อให้น้ำเบียร์ไหลจากจุดที่มีแรงดันสูงสู่จุดที่มีแรงดันต่ำนั่นเองนะครับผม ในที่นี้ผมจะปรับแรงดัน keg อยู่ที่ 5 psi นะครับ แล้วก็แรงดันในถังหมักจะอยู่ที่ 15 psi แล้วก็จะปรับแรงดันของถัง CO2 ที่จะไปต่อกับถังหมักให้อยู่ที่ 20 psi นะครับ จากนั้นก็ต่อสายเพื่อย้ายเบียร์จากถังหมักลง keg นะครับ อุปกรณ์ที่เห็นในคลิปนี้พวกข้อต่อพวกสายยางที่ถ่ายเบียร์เนี่ยมีมาในเซ็ตแล้วนะครับ หลังจากต่อสายเสร็จเบียร์ก็จะวิ่งเข้าถัง keg นะครับ เรียบร้อยนะครับ จากนั้นก็ทำการเช็คความซ่าของเบียร์นะครับ โดยการ tap เบียร์ออกมา test นั่นเองนะครับ ถ้าพอใจแล้วก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับผม แต่ถ้ายังไม่พอใจก็สามารถต่อถัง CO2 เพื่อเพิ่มความซ่าให้เบียร์ได้นะครับผมสำหรับชุดอุปกรณ์ทั้งหมดที่ได้ในชุด Ultimate Homebrew Kit ผมขึ้นให้ดูตามนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนมีคำถามก็สามารถคอมเมนต์กันใต้คลิปได้เลยนะครับ หรือถ้าใครอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมเนี่ยก็สามารถติดต่อกันได้ที่ WAS Homebrew Shop โดยตรงได้เลยนะครับ โอเค คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับผม ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง BORN TO BEER ด้วยนะครับ ไว้โอกาสหน้าเรากลับมาเจอกันใหม่สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ